เจเนซิสบทที่หก อยู่มาเมื่อมนุษย์ทวีมากขึ้นบนแผ่นดิน และได้ให้กำเนิดบุตรสาว บุตรชายของพระเจ้าเห็นว่าบุตรสาวของมนุษย์งดงาม ก็ได้เลือกและรับไว้เป็นภรรยาตามใจชอบของตน พระยะโฮวาจึงตรัสว่า วิญญาณของเราจะไม่โต้แย้งกับมนุษย์ตลอดไปเป็นนิจ เพราะมนุษย์เป็นแต่เนื้อหนัง และวันเวลาของเขาจะมีเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบปี ในเวลานั้นบนแผ่นดินมีพวกเนฟิล ภายหลังที่บุตรของพระเจ้าได้ร่วมประเวณีกับบุตรสาวของมนุษย์ จึงเกิดมีคนชนิดนั้น เขาเหล่านั้นเป็นคนแกล้วกล้าที่มีชื่อเสียงในกาลโบราณ พระยะโฮวาทรงเห็นความชั่วร้ายของมนุษย์ทวีมากขึ้นบนแผ่นดิน และทรงเห็นว่าความนึกคิดในใจของเขาล้วนแต่ชั่วเสมอไป พระองค์จึงทรงเสียพระทัยถึงการที่ได้ทรงสร้างมนุษย์ไว้บนแผ่นดิน และโทมนัสยิ่งนัก จึงตรัสว่า เราจะล้างผลาญมนุษย์ที่เราได้เนรมิตสร้างไว้ให้สูญสิ้นไปจากแผ่นดิน ทั้งมนุษย์และสัตว์ กับสรรพสัตว์ที่เลื้อยคลานและนกที่อากาศด้วย เพราะว่าเราเสียใจที่ได้สร้างพวกเขา แต่โนฮาเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรพระยะโฮวา ต่อไปนี้จะกล่าวถึงพงศ์พันธุ์ของโนฮา โนฮาเป็นคนชอบธรรม เป็นคนที่ครบสมบูรณ์ในชั่วอายุของเขา และได้ดำเนินกับพระเจ้า โนฮามีบุตรชายสามคน ชื่อเซม ฮาม และยาเฟต คนทั้งโลกเสื่อมเสียไปต่อพระพักตร์พระเจ้า และแผ่นดินก็เต็มไปด้วยความโหดร้าย พระเจ้าทรงทอดพระเนตรดูแผ่นดินก็เห็นว่าเสื่อมเสียไป ด้วยบรรดาเนื้อหนังประพฤติตนล้วนแต่เสื่อมเสียบนแผ่นดิน พระเจ้าจึงตรัสแก่โนฮาว่า จุดจบของบรรดาเนื้อหนังได้มาถึงเบื้องหน้าเราแล้ว ด้วยแผ่นดินเต็มไปด้วยความโหดร้าย เราจะล้างผลาญเขาทั้งหลาย พร้อมทั้งแผ่นดิน เจ้าจงต่อนาวาด้วยไม้สนโกเฟอร์ ทำเป็นห้องๆ และยาชันทั้งข้างในและข้างนอก จงต่อนาวานั้นตามแบบนี้ คือยาวสามร้อยศอก กว้างห้าสิบศอก สูงสามสิบศอก จงทำช่องรับแสงสว่างข้างบนนาวานั้นให้สูงหนึ่งศอก ทำประตูที่ข้างนาวาและสร้างเป็นสามชั้น คือชั้นล่าง ชั้นที่สอง และชั้นที่สาม ดูเถิด เราเองจะเป็นผู้ให้น้ำท่วมแผ่นดิน จะทำลายบรรดาเนื้อหนังที่มีชีวิตหายใจเข้าออกทั่วใต้ฟ้า สรรพสัตว์ที่อยู่บนแผ่นดินจะตายเสียสิ้น แต่เราจะตั้งพันธสัญญาไว้กับเจ้า ให้เจ้าเข้าอยู่ในนาวา ทั้งบุตร ภรรยา และบุตรสะใภ้ จงนำบรรดาสิ่งมีชีวิตที่มีเนื้อหนัง ทั้งตัวผู้และตัวเมีย ทุกชนิด ชนิดละคู่เข้าไปในนาวานั้น เพื่อรักษาชีวิตไว้ด้วยกันกับเจ้า นกก็ตามชนิดของมัน สัตว์ไช้ก็ตามชนิดของมัน สัตว์เลื้อยคลานที่แผ่นดินก็ตามชนิดของมันทุกชนิด ชนิดละคู่จะมาหาเจ้าเพื่อจะรักษาชีวิตมันไว้ สำหรับเจ้าจงสั่งสมเสบียงอาหารทุกอย่างไว้ จะได้เป็นอาหารของเจ้าบ้าง ของสัตว์เหล่านั้นบ้าง